สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะยามเย็นๆกับพระชุดสายวังนะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันครับ 0805122332 ครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับ วันนี้ครับของรางวัล EP นี้นะครับบอกก่อนเลยเนาะนี่ครับเป็นชุดพระแก้ว นะครับเคลือบนะพี่นะเอาไปเลย3องค์นะพี่นะเอาครบทุกฤดูเลยนะครับนี่ร้อนฝนหนาวนะครับ นี่ครับเอาไปครบทั้ง3ฤดูเลยเนาะเนี่ยครับ ก็เหมือนเดิมนะครับนะซื้อครบ 1,000 บาทได้1สิทธิ์ลุ้นนะพี่นะได้3องค์เลยนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับEP นี้นะครับก็อย่างที่ได้กล่าวไปเมื่อตอนคลิปเช้าหรือคลิปเมื่อวานเนาะก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนแปลงนะครับนะก็ทุกวันที่1กับวันที่16นะครับเนาะเราก็จะมีการจัดโปรนะพี่นะโปรก็ประมาณช่วงต้นเดือนนะครับ ก็ประมาณช่วงต้นเดือนเนาะพอดีเมื่อวานจัดไม่ทันนะพี่นะขออนุญาตเลื่อนมาเป็นวันที่2แล้วกันนะครับวันนี้วันที่2เนาะก็จะมีประมาณช่วงต้นเดือนกับกลางเดือนนะครับพี่ก็ขออนุญาตจัดโปรเนาะคืนกำไรให้พี่ๆ FC นะครับเพราะว่าปกตินะครับเราจะคืนกำไรให้พี่ๆ FC ทุกๆ 1,000 ผู้ติดตามนะครับเนาะแต่ขออนุญาตก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับเนาะเพราะว่าผมก็ทำมาค่อนข้างนานแล้วนะครับเนาะ อันนี้ครับเริ่มเลยนะครับเนาะ EP นี้ครับองค์ละ300 บาท4องค์พันนะพี่นะอันนี้ก็มาแทนผู้ติดตาม 1,000 เนาะอาจจะมาทุกเดือนละ2ครั้งนะพี่นะ เพราะว่ามีพี่ๆ FC ถามหาเนาะเพราะว่าเมื่อไหร่จะจัดโปรอีกเมื่อไหร่จะจัดโปรอีกนะครับเพราะว่าบางทีผู้ติดตามผมนะครับก็ขึ้นเร็วบางทีก็ ขึ้นช้านะครับนะ ก็เลยแบบ พี่ๆ FC ทักเข้ามาเยอะเนาะก็เลยต้อง ไหนๆก็อันนี้แล้วก็ขอจัดไปเดือนละ2ครั้งแล้วกันเนาะองค์นี้รายการที่1ครับเป็นพิมพ์ใหญ่พายคู่นะพี่นะ พิมพ์ใหญ่พายคู่นะครับเกศทะลุซุ้มทั้งคู่เลยเนาะเกศทะลุซุ้มทั้ง2องค์เลยนะครับ หลังเรียบเนาะนี่ครับสวยๆเลยนะครับรายการที่1นะครับนะ ต่อไปครับรายการที่2นะครับ องค์นี้ครับเป็น พิมพ์ใหญ่นะครับนะเนื้อแก้วสารพัดนึกเนาะอันนี้จะเป็นเนื้อแก้วสีแดงนะครับนะองค์พระนะครับจะมีการทาทองมานะครับองค์พระจะมีการทาทองมาแบบนี้เลยนะครับ รายการที่2นะครับ ต่อไปครับรายการที่3ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับมีรอยจานอักขระนะครับปวลวิจารเจรไนนะครับเนื้อก็จะเป็นเนื้อเขียวเนาะ เนื้อจะเป็นเนื้อออกสีเขียวแบบนี้เลยครับอันนี้ครับจะเป็นรอยจานพระกิ่งปวเรศ ยุคต้นหรือรุ่นแรกเลยนะครับนะองค์นี้ครับเพิ่มความเข้มขลังด้วยรอยจานนะครับรายการที่3นะครับ ต่อไปครับรายการที่4นะครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่อู่ทองเนื้อเบญจรงค์มีแร่ตะไบทองนะครับด้านหลังครับมีพญาครุฑนะครับนี่ครับมีปั๊มพญาครุฑมา2ตนนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อเบญจรงค์เนาะมีแร่ตะไบทองด้วยนะครับพี่ๆครับมีแร่ตะไบทองด้วยเนาะ องค์นี้ครับรายการที่4นะพี่นะรายการที่4นะครับต่อไปครับรายการที่5นะครับนี่ครับเป็นรูปไข่เจ้าแม่กวนอิมเนื้อดำนะครับ ด้านหลังเป็นตาพระราชลัญจกรเนาะหรือตาชฎานั่นเองนะครับนี่จะเป็นเนื้อดำนะครับเป็นรูปไข่เจ้าแม่กวนอิมนะครับเป็นเนื้อผงเนาะองค์นี้ครับรายการที่5นะครับต่อไปครับรายการที่6นะครับองค์นี้ครับเป็นสมเด็จเนื้อปูนเพชรพิมพ์ใหญ่นะครับด้านหลังครับเป็นพญาครุฑนะครับเนื้อแตกลายงาแบบนี้เลย เนื้อแตกลายงาสวยๆแบบนี้เลยนะครับเนื้อแกร่งเนาะถ้าเป็นปูนเพชรนี่ต้องนึกถึงเนื้อโซนนึกแกร่งเลยนะครับองค์นี้ครับรายการที่6นะครับนะรายการที่6นะครับต่อไปครับรายการที่7นะครับองค์นี้ครับเป็นสมเด็จดำนะครับนะพิมพ์ลุงพุทธเนาะองค์นี้จะมีการปิดทองมานะพี่นะองค์นี้จะมีการปิดทองมานะครับโอ้โหหลังมีรอยปูไต่มีรอยยุบย่นเนาะเนี่ยครับเนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะเนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้ครับรายการที่7ครับต่อไปครับรายการที่8ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่มีหน้ามีตามีสังคตินะครับแล้วก็มีการลงรักดำมาด้วยนะครับองค์นี้ครับส่วนโอ้โหด้านหลังมีเส้นเกษาด้วยนะพี่นะเห็นไหมมีเส้นเกษาด้วยเนาะหลังนี่แทบจะเป็นหลังสังขยาเลยเนาะหลังนี้แทบจะเป็นหลังสังขยาเลยนะครับองค์นี้ลงรักดำนะครับด้านหลังมีเส้นเกษานะครับ องค์นี้ครับรายการที่8นะครับต่อไปครับรายการที่9นะครับองค์นี้ก็เป็นลุงพุทธมีหน้ามีตานะพี่นะเห็นไหมพุทธศิลป์นี้จะเป็นลุงพุทธเลยนะครับพระพักจะเสียมเนาะนี่อกล่องนะครับ มีตาจมูกคิ้วปากนะครับพี่ๆแล้วก็เนื้อแตกลายงาด้วยนะครับส่วนด้านหลังนะครับหลังจะเป็นหลังเรียบนะพี่นะองค์นี้จะเป็นหลังเรียบเนาะ องค์นี้ครับรายการที่9นะพี่นะรายการที่9ครับดูไม่ทันยังไงทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับนะต่อไปครับรายการที่10นะครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อสบู่เลือดนะครับมีหน้าตามีคิ้ว นะครับจมูกปากตาชัดเจนนะครับมีสังคติด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีแร่ตะไบทองด้วยนะครับนะองค์นี้ครับ หลังก็มีร่องรอยปูไต่เนาะเนื้อสวยๆเลยนะครับพี่เป็นเนื้อสบู่เลือดนะครับนะเป็นเนื้อสบู่เลือดเนาะ องค์นี้นะครับรายการที่9นะพี่นะรายการที่9นะครับ ต่อไปครับรายการที่10นะครับ องค์นี้ครับเป็นพระกิ่งปาวเล่นะครับหลังมังกรนะพี่นะกิ่งหลังมังกรนะครับเนื้อสำริดโบราณนะครับองค์นี้กลิ่งดังนะพี่นะ กลิ่งดังนะครับองค์นี้รายการที่11นะครับนะมีลายฉลุด้วยเนาะแล้วก็หลังเป็นมังกรนะครับรายการที่11ครับ ต่อไปครับรายการที่12นะครับองค์นี้ครับเป็นพระกิ่งปาวเล่ฐานสูงนะครับนะ นี่ครับ นี่มีกลับดำหน่อยๆนะพี่นะเห็นไหมมีกลับดำนะครับ นี่ครับตรงนี้ครับจะมีอุดกริ่งด้านข้างนี่ตรงนี้เนาะตรงนี้กริ่งดังนะพี่นะกิ่งดังนะครับ รายการที่12นะครับ ต่อไปครับรายการที่13นะครับ นี่ครับเป็นพระกิ่งปาวเล่นะครับเปียกทองนะครับ มีโค้ดเมล็ดงานะครับองค์นี้จะไม่ได้อุดกิ่งมานะพี่เนาะองค์นี้ครับ รายการที่13นะครับสวยๆเลยนะครับเนื้อเปียกทองเนาะมีโค้ดเมล็ดงานะครับ รายการที่13ครับ ต่อไปครับรายการที่14ครับอีกหนึ่งองค์นะพี่นะอีกหนึ่งองค์นะครับมีมา4องค์เลยนะพี่นะ มีมา4องค์นะครับแบบนี้เนาะนี่ครับเนื้อหาก็ประมาณนี้นะครับดูไม่ทันทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับนะ รายการที่14ครับ ต่อไปครับรายการที่15นะครับนี่ครับอีกหนึ่งองค์นะครับสวยๆเลยนะครับเนื้อเปียกทองเนาะมีโค้ดเมล็ดงานะครับพี่ๆครับ นี่ครับองค์นี้รายการที่15นะครับนะรายการที่15ครับ <coughs> ต่อไปครับ รายการที่16นะครับอีกหนึ่งองค์นะพี่นะอีกหนึ่งองค์เนาะเป็นเนื้อเปียกทองนะครับนะนี่ครับมีลายฉลุด้วยเนาะโค้ดเมล็ดงานะครับมีโค้ดเมล็ดงานะครับ องค์นี้ครับรายการที่16นะพี่นะรายการที่16นะครับ สวยๆเลยนะครับ ต่อไปครับรายการที่17นะครับนี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่อูทองเนื้อสบู่เลือดนะครับโอ้โหสวยงามมากเลยนะครับนี่เห็นไหมหลังเรียบเนาะและเนื้อพระนะครับจะเป็นเนื้อเขาเรียกว่าอะไรนะเนื้อโซนแกร่งเนาะเนื้อโซน จะมีความหนึกแกร่งนะครับพี่ๆรายการที่17นะครับ ต่อไปครับรายการที่18ครับนี่ครับอีกหนึ่งองค์ครับพี่พิมพ์เดียวกันนะครับแต่คนละเนื้อคนละวรรณะกันนะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์ ใหญ่อูทองเนาะจะเป็นเนื้อดำนะครับมีหมุดทองตรงกลางหน้าอกนะครับพี่ๆครับองค์นี้มีหมุดทองตรงกลางหน้าอกนะครับเบอร์18นะครับพี่ๆครับเบอร์18นะครับต่อไปครับรายการ19นะครับนี่ครับ นี่ครับเนื้อสีเหลืองสีทองนะครับมีหมุดทองตรงกลางหน้าอกนะครับพี่ๆครับเป็นพิมพ์ใหญ่อูทองนะครับนะเป็นพิมพ์เดียวกันเลยนะครับพี่ๆ เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับสวยมากนะครับนี่เห็นไหม นี่เบอร์19นะครับต่อไปครับ20นี่ก็ครบชุดเลยนะครับเนื้อคนละวรรณะคนละโซนนะครับแต่พิมพ์เดียวกันนะครับแล้วก็มีหมุดทองตรงกลางหน้าอกทุกองค์นะครับ นี่ครับเป็นเนื้อเขียวเหนียวซับนะครับนี่ครับหลังจะเป็นหลังเรียบเนาะ หลังองค์นี้จะเป็นหลังเรียบนะครับ20นะพี่นะองค์ที่20นะครับนี่ครับครบ4สี4วรรณะเลยนะครับ17 18 19 20นะครับ ต่อไปครับรายการที่21นะพี่นะ21นะครับอันนี้ครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนาะลงชาตินะพี่นะหลวงปู่ทวดลงชาตินะครับองค์นี้ครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับสวยๆเลย รายการที่21นะครับ ต่อไปครับรายการที่22นะครับ นี่ครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อดำนะครับปิดทองลงรักมานะครับอันนี้จะเป็นสายวังเนาะ ด้านหลังครับมีตะกรุด1ดอกนะครับแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กดูดติดด้วยนะพี่นะองค์นี้นะครับแม่เหล็กดูดติดด้วยนะครับรายการที่22นะครับนะเป็นหลวงปู่ทวดเนาะ รายการที่22นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนี่ด้านหลังมีตะกรุด1ดอกนะครับ รายการที่22นะครับ ต่อไปครับรายการที่23นะครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ด้านหลังครับพี่หลังเป็นหลังก้างปลานะครับนะหลังก้างปลาเนาะองค์นี้ครับมีการลงรักดำมานะครับนะองค์นี้ครับมีการลงรักดำมานะครับ รายการที่23นะครับ ต่อไปครับ รายการที่24ครับ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับลงรักดำมาสวยๆเลยครับหลังก้างปลายาวๆแบบนี้เลยนะพี่นะหลังองค์นี้ก้างปลายาวดีเนาะลงรักดำมาด้วยครับเพิ่มความเข้มขลังนะครับนะ องค์นี้ครับรายการที่24นะพี่นะ24นะครับ ต่อไปครับรายการที่25นะครับนี่ครับ เป็นสมเด็จพิมพ์เจ้าแม่กวนอิมเนาะไม่ตัดปีกนะพี่นะเป็นเนื้อสบู่เลือดเนาะส่วนด้านหลังครับมีคำว่าเจ้าสัวแล้วก็ภาษาจีนเนาะ เป็นเนื้อสบู่เลือดนะครับพี่ภาษาจีนเจ้าสัวนะครับ องค์นี้ครับโอ้โหไข่ขึ้นแบบนี้เลยเนาะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ รายการที่25นะครับ <coughs> ต่อไปครับรายการที่26นะครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับไม่ตัดปีกนะครับ ด้านหลังมีภาษาจีนแบบนี้เลยนะครับนะด้านหลังมีภาษาจีนแบบนี้นะครับเนื้อจะเป็นสีเหลืองทองนะครับ องค์นี้รายการที่26นะพี่นะรายการที่26นะครับเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ อย่าลืมนะครับนะย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับ ซื้อครบ 1,000 บาทนะพี่นะนี่ครับได้ เซตพระแก้วนะครับนะ3ฤดูเนาะ เซตพระแก้ว3ฤดูนะครับ ได้สิทธิ์ลุ้นนะพี่นะได้สิทธิ์ลุ้นทั้ง3องค์เลยนะครับครบ 1,000 บาทได้สิทธิ์ลุ้นนะครับเนี่ยครับพระแก้ว3ฤดูเคลือบนะพี่นะพระแก้ว3ฤดูแบบเคลือบนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ ต่อกันที่รายการที่27นะครับ นี่ครับเป็น ไกเซอร์นะครับไกเซอร์2หน้านะครับพิมพ์ ไกเซอร์2หน้าเนาะ องค์ค่อนข้างหนาเลยนะพี่นะใหญ่กว่าสมเด็จทั่วไปเลยนะครับนี่ เทียบให้ดูนะครับ เห็นไหมองค์ใหญ่กว่าแล้วก็หนากว่านะครับ 1 2ประมาณ3องค์ได้เลยนะพี่นะความหนาเนาะโอ้โหหนามากนะครับ เมื่อเปรียบเทียบความหนาก็ความกว้างความใหญ่แล้วเนาะ นี่ครับเป็นพิมพ์สองหน้านะครับไกเซอร์นะครับองค์นี้รายการที่27นะพี่นะ องค์นี้รายการที่27เนาะ เนี่ยครับองค์หนาเนาะเห็นไหมหนาพิเศษเลยนะครับ องค์นี้รายการที่27นะครับรายการที่27ครับ ต่อไปครับรายการที่28ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ปกโพจัมโบ้นะครับเป็นพิมพ์ปกโพจัมโบ้เนาะเนื้อแตกลายงานะครับมีมวลสารเม็ดดิน7ป่า7โป่งชัดเจนนะครับ มีมวลสารเม็ดดิน7ป่า7โป่งชัดเจนเนาะส่วนหลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับมีเม็ดดิน7ป่า7โป่งเหมือนกันเนาะ มีเม็ดดิน7ป่า7โป่งเหมือนกันเนื้อนะครับจะเป็นเนื้อโซนแกร่งนะครับ นี่ครับองค์นี้รายการที่28นะครับ ต่อไปครับรายการที่29นะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์พุทธซ้อนสมเด็จโตนะครับ มีดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งเนื้อแตกลายงานะครับหลังก็จะเป็นหลังเรียบเนาะเนื้อพระนะครับมีลักษณะที่ออกไปทางโซนหนึกแกร่งนะครับอันนี้ถ้าจำไม่ผิดเขาจะเรียกว่ากุผนังโบสถ์นะ เนี่ยครับ อันนี้รายการที่29นะครับ29ครับ ต่อไปครับ รายการที่30นะครับ นี่จะเป็นพิมพ์ใหญ่ทรงครุฑนะครับ เรียกว่าพิมพ์ ใหญ่ทรงครุฑเนาะเนื้อหานะครับหนึกแกร่งแตกลายงานะครับ องค์ก็จะใหญ่กว่าสมเด็จทั่วไปนะครับพี่ๆครับเดี๋ยวขออนุญาตปรับเทียบขนาดนะครับมีประมาณนี้นะครับ นี่เนาะประมาณใหญ่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับมี เม็ดแร่ต่างๆนะครับเนาะ เนื้อหนึกแกร่งดีนะครับพี่ๆครับเนื้อหนึกแกร่งดีองค์นี้ครับรายการที่30นะครับนะรายการที่30ครับ ต่อไปครับจะเป็นชุด เนื้อตะกั่วดำถ้ำชาลงชาติปิดทองนะครับเริ่มกันที่31นะครับ นี่ครับเป็นขลัวโตเนาะ นี่ครับเป็นคำว่าขลัวโตนะครับเป็นสมเด็จโตนั่งกรรมฐานนะครับใต้ต้นไม้เนาะส่วนด้านหลังครับเป็นพระคาถาชินบัญชรนะพี่นะนี่ครับได้ทางคาถาเลยเนาะแต่อย่างว่าเนาะสภาพก็จะ เลือนลางนิดนึงนะครับก็ผ่านกาลเวลามานานเนาะอันนี้จะลงชาติปิดทองนะครับรายการที่31นะครับเนื้อตะกั่วดำถ้ำชาเนาะต่อไปครับรายการที่32นะครับ นี่ครับอันนี้ครับจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับลงชาติปิดทองนะครับด้านหลังเป็นภาษาจีนนะครับนะ ด้านหลังเป็นภาษาจีนแบบนี้เลย <coughs> นะครับ องค์นี้ครับรายการที่32นะครับ ต่อไปครับรายการที่33นะครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับมีเส้นกรอบกระจกเนาะมีลายฉลุดอกพิกุลนะครับส่วนด้านหลังครับพี่เป็นสมเด็จโตนั่งกรรมฐานนะครับมีพศบอกนะครับนี่2408นะครับ องค์พระลงรักลงชาติมาสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับ องค์พระนะครับลงรักลงชาติมาสวยๆแบบนี้เลยนะครับรายการที่33ครับ ต่อไปครับรายการที่34ครับองค์นี้ครับก็เป็นพิมพ์ใหญ่เกทะลุซุ้มนะครับมีเส้นกรอบกระจกเนาะลงชาติลงรักมานะครับเป็นเนื้อตะกั่วดำถ้ำชา ด้านหลังครับพี่มีพศบอกนะครับ2404นะครับนะพศ2404นะครับ องค์นี้รายการที่34นะครับนะรายการที่34ครับ ต่อไปครับรายการที่35นะครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่เนาะ พุทธศิลป์ก็จะเป็นอู่ทองเสียนโตนะพี่นะเป็นพิมพ์เสียนโตเนาะ เป็นพิมพ์สองหน้านะครับด้านหลังก็ จะเป็นอะไรนะยอดขุนพลลงชาตินะครับนี่ นี่ครับด้านหน้าจะเป็นพิมพ์ใหญ่เสียนโตนะครับ ลงชาติปิดทองเหมือนกันนะครับนะลงชาติปิดทองเหมือนกันเนาะรายการที่35ครับ ต่อไปครับรายการที่36นะครับ นี่ครับเป็นสมเด็จเรือแจวนะครับเนื้อพิมพ์เนาะเป็นพิมพ์เรือแจวนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วดำถ้ำชานะครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้รายการที่36นะพี่นะ36เนาะสังเกตได้เลยเนาะก็องค์พระนะครับก็จะมีเนี่ยเห็นไหมเป็นชาตินะสีชาติเนาะหรือลักนั่นเองนะพี่นะ แล้วก็ปิดทองมานะครับ รายการที่36นะพี่นะรายการที่36นะครับ ต่อไปครับรายการที่37ครับนี่ครับอันนี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเศียรคดนะพี่เนาะเศียรคดนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสมเด็จโตนั่งกรรมฐานหน้าโต๊ะหมู่นะครับพี่ๆครับองค์พระเหมือนเดิมครับปิดทองนะครับแล้วก็ลงชาติเนาะ ปิดทองแล้วก็ลงชาติมาสวยๆเลยนะครับ หากดูไม่ทันยังไงทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ รายการที่37นะครับ ต่อไปครับรายการที่38ครับนี่ครับ เหมือนรู้สึกจะมีมา2องค์เนาะแบบนี้นะครับนี่ครับเป็นสมเด็จโตนั่งกรรมฐานใต้ต้นไม้นะครับมี ห่วงเชื่อมเนาะ ด้านหลังครับเป็นพระคาถาชินบัญชรนะครับที่ลงชาติมาด้วยนะครับ ลงชาติมาด้วยเนาะองค์พระปิดทองลงชาตินะครับสวยเด่นเลยนะครับนะสวยเด่นเลยนะครับ รายการที่38นะครับนะรายการที่38ครับ ต่อไปครับรายการที่39นะครับนี่ครับเป็นพิมพ์นาคปกนะครับพี่ นี่ครับแล้วก็ ด้านหน้าน่าจะอยู่ตรงนี้เนาะนี่เพราะด้านหน้านี่จะมีแบบ เขาเรียกอะไรแบบเป็นกรอบซุ้มแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นเนี่ยครับพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ลงรักปิดทองนะครับอันนี้ก็ลงรักปิดทองมาเหมือนกันนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็สวยๆเลยนะครับเป็นพิมพ์สองหน้าด้วยนะครับเนื้อตะกั่วดำถ้ำช้างนะครับรายการที่39นะครับรายการที่39นะครับ ต่อไปครับ รายการที่40นะครับพี่ๆครับ รายการที่40นะครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับด้านหลังครับเป็นสมเด็จโตนั่งกรรมฐานหน้าโต๊ะหมู่นะครับองค์นี้ก็จะมีการลงชาติมาสวยๆนะครับสีแดงคือชาตินะครับพี่ๆครับ สีแดงคือชาติสวยๆแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้ครับรายการที่40นะครับนะรายการที่40ครับ ต่อไปครับเป็นชุดพิมพ์คะแนนนะครับนะเห็นถามหากันเข้ามาเยอะเลยเนาะเริ่มที่องค์41นะครับนี่ครับเป็นคะแนนพิมพ์ใหญ่สมเด็จดำนะครับพี่ๆครับคะแนนพิมพ์ใหญ่สมเด็จดำนะครับ นี่ครับดูขอบนะครับ อันนี้คู่ละ300นะครับเนาะคุ้มแน่นอนนะครับนะคุ้มแน่นอนนะครับ รายการที่41นะครับนะรายการที่41นะครับ ต่อไปครับรายการที่42ครับนี่ครับ คะแนนพิมพ์ใหญ่นะครับคะแนนพิมพ์ใหญ่เนาะ เนื้อดำนะครับพี่ๆครับ ชอบก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับนะชอบก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ หลังจะเป็นหลังเรียบเนาะหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับ องค์นี้ครับรายการที่42นะพี่นะรายการที่42ครับคะแนนพิมพ์ใหญ่ เนื้อดำนะครับต่อไปครับรายการที่43นะครับ นี่ครับเป็นคะแนนแหวกม่านเนื้อเบญจรงค์มีแร่ตะไบทองนะครับ คะแนนแหวกม่านเนื้อเบญจรงค์มีแร่ตะไบทองนะครับสวยๆเลยเนาะสวยๆเลยนะครับ นี่ครับชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้นะครับพี่ๆครับคู่ละ300 บาทนะพี่นะคุ้มแน่นอนโอ้โหผมบอกเลยเนาะคะแนน นะครับรายการที่43นะครับ <coughs> ต่อไปครับรายการที่44ครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นคะแนนเนื้อเบญจรงค์แหวกม่านนะครับนะมีแร่ตะไบทองเนาะคะแนนเบญจรงค์แหวกม่านนะครับนะ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ หลังก็จะเป็นหลังเรียบประมาณนี้นะครับรายการที่44นะครับ ต่อไปครับรายการที่45นะครับ เป็นคะแนนแหวกม่านเนาะคะแนนแหวกม่านนะครับมีแร่ตะไบทองเนาะอันนี้จะเป็นออกเนื้อโซนขาวๆนวลๆนะครับนี่ครับสวยๆเลยมีแร่ตะไบทองนะครับนะมีแร่ตะไบทองเนาะ สารชัดเจนนะครับพี่ๆครับ องค์นี้รายการที่45นะครับ รายการที่45นะครับพี่ๆ นี่ครับคะแนนแหวกม่านเนาะต่อไปครับรายการที่46นี่ครับคะแนนแหวกม่านอีก1ชุดนะครับนี่คะแนนแหวกม่านอีก1ชุดเนาะเหมือนจะมีดอกแร่ด้วยนะครับนี่เห็นไหมมีดอกแร่นะครับนี่ คล้ายๆสนิมนะครับ นี่ครับเห็นชัดเจนเนาะดอกแร่นะครับ แล้วก็หลังจะเป็นหลังเรียบนะครับ องค์นี้ครับรายการที่46นะครับ รายการที่46ครับ ไปครับรายการที่47นะครับ นี่ก็เป็นคะแนนนะครับพิมพ์ใหญ่เนาะเป็นคะแนนพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆ สวยมากเลยเนาะ เนื้อพระก็จะไปทางโซนตึกแกล่งเนาะออกเหลืองๆนะครับสวยดีนะครับพี่ๆครับพิมพ์คะแนนนะครับ เก็บไว้ให้ลูกให้หลานเนาะหรือให้เด็กคล้องได้เลยนะพี่นะเลี่ยมให้เด็กให้ลูกให้หลานคล้องได้นะครับเพราะองค์เล็กนี่น่าใช้มากๆเนาะ หลังแตกลายงานะครับองค์นี้ครับสวยๆเลยครับรายการที่47นะครับนะรายการที่47นะครับ ต่อไปครับรายการที่48นะครับ นี่ครับเป็นคะแนนแหวกม่านเนาะเนื้อแกล่งแตกลายงานะครับพี่ๆสวยๆเลยนะครับ คะแนนแหวกม่านเนื้อแกล่งแตกลายงานะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ หลังก็จะเป็นหลังเรียบเนาะหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับ องค์นี้ครับรายการที่48นะครับนะรายการที่48นะครับ ต่อไปครับรายการที่49นะครับ นี่ครับจะเป็นคะแนนปกโพเนาะ จะเป็นคะแนนปกโพนะครับพี่ๆสวยมากเนื้อเก่าๆเลยนะครับนะเป็นคะแนนปกโพนะครับ ดูไม่ทันก็ทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ นี่ครับ ด้านหลังเนาะ ต่อไปครับอันนี้องค์ที่49นะครับนะ ต่อไปครับรายการสุดท้ายครับรายการที่50ครับ นี่ครับเป็นหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับนะเป็นพิมพ์อุ้มบาทเนาะ เป็นพิมพ์อุ้มบาทนะครับเนื้อก็จะมีสีแดงนะครับมี ทาทองมาด้วยนะครับองค์นี้นะ นี่ครับปิดท้ายกันด้วยหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ องค์นี้ครับรายการที่50นะครับนะรายการที่50นะครับก็อย่าลืมนะครับนะนี่ครับซื้อครบ 1,000 บาทนะครับได้สิทธิ์ลุ้นนะครับพระแก้วมรกตเนื้อเคลือบกระเบื้องนะพี่นะเนื้อเคลือบกระเบื้อง3ฤดูเนาะ เนื้อเคลือบกระเบื้อง3ฤดูนะครับ นี่ครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับนะก่อนจะจากกันไปนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันครับ0805122332ครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับครับสำหรับ EP นี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ